สวัสดีค่ะ วันนี้ออมสินนะคะจะมาชวนคุณผู้ชมค่ะ พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องดื่มทดแทนมื้ออาหาร Bmunewell ค่ะ Bmunewell นะคะคือเครื่องดื่มทดแทนมื้ออาหารค่ะ ที่มีโปรตีนและโอเมก้าสามสูง ที่ช่วยป้องกันการติดเชื้อ ลดการอักเสบ และเสริมด้วยสารที่ช่วยกระตุ้นระบบภูมิต้านทานอีกหลากหลายชนิดค่ะคุณผู้ชมคะภายในร่างกายของเรานั้นนะคะจะมีระบบภูมิคุ้มกันค่ะที่ทำหน้าที่ป้องกันและทำลายเชื้อโรครวมไปถึงสิ่งแปลกปลอมต่างๆค่ะทำหน้าที่เปรียบเสมือนกับผู้พิทักษ์นะคะที่จะคอยดูแลร่างกายของเราค่ะให้แข็งแรงอยู่ตลอดเวลาถ้าหากว่าระบบภูมิคุ้มกันนี้อ่อนแอลงค่ะสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะก็คือพวกเชื้อโรคสิ่งแปลกปลอมต่างๆค่ะจะเข้าสู่ร่างกายของเราได้ง่ายมากยิ่งขึ้นทำให้ร่างกายของเรานั้นป่วยได้บ่อยนั่นเองค่ะเพื่อเสริมสร้างและกระตุ้นระบบภูมิต้านทานที่ดีค่ะ Bmunewell นะคะมีโปรตีนและโอเมก้าสามสูงค่ะที่จะช่วยป้องกันการติดเชื้อลดการอักเสบและป้องกันสภาวะน้ำหนักลดได้อย่างดีค่ะนอกจากนี้แล้วนะคะยังมี แอล-อาร์จินีน ค่ะที่ช่วยเสริมการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันที่ดีขึ้นลดการติดเชื้อและระยะเวลาที่อยู่ในโรงพยาบาลนอกจากนี้แล้วค่ะยังช่วยกระตุ้นเซลล์ภูมิคุ้มกันนะคะให้ตื่นตัวอยู่ตลอดเวลาด้วยเบต้ากลูแคนค่ะโดยเฉพาะในกลุ่มผู้สูงอายุและผู้อยู่ในภาวะวิกฤตค่ะก็จะมีการรับสารอาหารได้น้อยลงเนื่องจากอายุที่เพิ่มขึ้นและร่างกายที่อ่อนแอค่ะ Bmunewell นะคะมีกรดอะมิโนสายกิ่งค่ะที่มีส่วนทำให้รับอาหารได้เพิ่มมากขึ้นระบบภูมิคุ้มกันจะดีขึ้นค่ะและร่างกายนั้นฟื้นฟูได้เร็วขึ้นอีกด้วยนะคะกระตุ้นการสร้างมวลกล้ามเนื้อนอกจากนี้ค่ะยังมีกลูตามีนนะคะที่จะช่วยเสริมภูมิต้านทานของลำไส้และนิวคลีโอไทด์ค่ะที่จะมาเพิ่มความสามารถในการต้านทานเชื้อโรคแก่ร่างกายได้อีกด้วยอีกทั้งค่ะยังมีสารต้านอนุมูลอิสระเช่นวิตามินซี อี เอ และซิลิเนียมค่ะ อร่อยแบบไม่มีน้ำตาลเป็นส่วนประกอบไขมันอิ่มตัวต่ำชงง่ายละลายง่ายค่ะ Bmunewell นะคะได้ผ่านมาตรฐานการผลิต จี เอ็ม พี ค่ะและได้รับรองเครื่องหมายอย.จากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา นอกจากนี้แล้วค่ะยังได้ขึ้นทะเบียนเป็นสินค้าฮาลาลอีกด้วยทำให้คุณได้มั่นใจค่ะในเรื่องของความปลอดภัยและความใส่ใจที่มีต่อผู้บริโภคค่ะ Bmunewell ชงง่ายมากๆเลยนะคะเพียงแค่เติมน้ำร้อน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิลิตรค่ะและตามด้วย Bmunewell สองช้อนตวงคนให้เข้ากันค่ะก็พร้อมดื่มแล้วล่ะค่ะ Bmunewell ค่ะเหมาะสำหรับผู้สูงอายุนะคะที่มีระบบภูมิต้านทานต่ำลงค่ะแล้วก็เสี่ยงต่อการติดเชื้อได้ง่ายนะคะหรือว่าจะเป็นผู้ป่วยค่ะที่อ่อนเพลียน้ำหนักตัวลดลงเสี่ยงต่อการติดเชื้อ มีระบบภูมิต้านทานต่ำค่ะ เช่นผู้ป่วยโรคเอดส์โรคมะเร็ง โรคแพ้ภูมิตัวเอง ผู้ที่ต้องสูญเสียเลือดมาก ผู้ที่จะต้องเตรียมตัวก่อนการผ่าตัดหรือพักฟื้นหลังการผ่าตัดค่ะ แน่นอนว่าทำให้แผลนั้นหายเร็วค่ะ ลดการติดเชื้อและลดระยะเวลาที่จะอยู่ในโรงพยาบาลค่ะ วันนี้เรามาเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันที่ดี เพื่อร่างกายแล้วก็สุขภาพที่แข็งแรงห่างไกลจากโรคด้วย Bmunewell สิคะ ชีวิตสดใสใส่ใจภูมิคุ้มกันด้วย Bmunewell ผลิตภัณฑ์คุณภาพในกลุ่มโปรเวล